ท่านปิโยคาววิจรทั้งหลายและบรรดาบาสุบาสิกาทั้งหลายเวลานี้ท่านทั้งหลายได้สมาทานศีลสมาทานพระกรรมฐานแล้ว <c oughs> ตอนนี้ไปโปรดสดับการศึกษาพระกรรมฐานโ <c oughs> ดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้ก็อยากขอพูดเรื่องหมวดของกอสินต่อ พราะว่าหมวยเขา่าสินที่พูดมาแล้วนั้นได้พูดไปถึงศินทั้งหมดเป็นสิบอย่างนี้กันเข้าอยู่ในลักษณะของฌานสี่นีการศึกษาเพื่กรรมาฐานขบันดาท่าน,านหลายจงอย่าลืมอารมณ์อย่างหนึ่งนั่นคืออุททจะกุกุจจะได้แก่อารมณ์ฟุ้งซ่านของจิต นักกรรมาฐานจริงๆที่ปฏิบัติกันมามักจะมีความคลุ่มเรื่องการทรงอารมณ์ตัวไม่อยู่ทั้งนี้ก็ขอท่านหลายจงอย่าลืมว่าคำอุทจะมีอารมณ์ฟุ้งซ่านจะระงับได้จริงๆแต่พระอรหันต์เท่านั้น <c oughs> นอกจากนั้นจะไม่มีใครสามารถจะระงับได้อย่างจริงจัง เหมือนไว่แต่การพูดสร้างน,นั้นจะมากหรือจะน้อยกว่ากันเท่านั้นแต่หากว่าท่านพูดใดสามารถจะทำจิตให้สงบจากอารมณ์ของความชั่วคือในด้านของอกุศลจิตน้อมไปในด้านของความดีมีพระกรรมฐานสี่สิบหรือว่ามหาสติปัฏฐานาสูตรข้อใดข้อหนึ่งในขณะที่ปฏิบัติครั้งหนึ่ง ช่วหนึ่งนาทีสนาทีสนาทีหนาทีสินาทีก็ตามก็จงภูมิใจว่าเวลานี้เราได้มีโอกาสชนะความชั่วคือนิวรห้าอกิเลสได้แล้วแต่ด้ว่าเราไม่ประมาทในชีวิตคิดว่าว่าครั้งหนึ่งเราชนะได้หนึ่งนาทีหรือสนาทีหรือสนาทีวันหนึ่งมีเดือนหนึ่งมีสาวัน ปีหนึ่งมีสามร้อยห้าวันถ้าเราปฏิบัติระงับจิตได้อย่างนั้นครั้งละสองสนาทีถ้าสิครั้ง,งมันก็30นาทีเป็นต้นคิดว่าโอกาสของจิตเรายังน้อมเข้าเป็นได้ของกุศลขณะใดาที่จิตสงัดจากกินเลสคือความชั่วของจิต จิตน้อมไในด้านของความดีมีพระกรรมฐาน40หรือมหาปธิปฐานสูตรข้อใดคนหนึ่งก็ควรจะภูมิใจว่าเรามีโอกาสชนะกิเลสได้บางตอนบางจุดถ้าเราสามารทำรรมชนะได้เรื่อยๆไปไม่ช้กิเลสก็จะสลายตัวเหมือนกับเราขัดสนิมวัตถุที่มีสภาพใหญ่ เราขัดได้ครัค่ละน้อยๆแต่ขัดไปบ่อย,อยสนิมก็หมดข้อนี้มีอุปมาชั้นใด <c oughs> แม่จิตใจของเราที่ถูกกิเลสพ่อกก็เช่นเดียวกันถ้าขยันทํำบ่อยๆไม่มีความประมาทไม่ช้าเราก็จะถึงความดีสำหรับในวันนี้จะขอพูดถึงเรื่องเกสินการปฏิบัติจับอากสินเป็นอารมณ์ แล้วก็ทำตนให้เข้าถึงอรหัตผลสำหรับการปฏิบัติพระกรรมฐานบรรดาท่านพุทธบริษัทจงศึกษาจริตหกให้เข้าใจและวก็จงทราบพระกรรมฐานที่เหมาะกับจริตถ้าหากว่าปฏิบัติผิดมันก็เป็นผลร้าย แทนที่เราจะได้ดีเราก็กลับไม่ได้รับผลดีตามที่เราเสียเวลาไปตัวอย่างของเรื่องกสินนี้ก็เช่นเดียวกันจะลืมว่ากสินหกอย่างคือปัวีกสินตเตโชกสินวายโยกสินอาโปกสินแล้วก็อากาศกสินอาโลกสินหกอย่างนี้เป็นกสินกลาง ท่านที่เจริญพระกรรมฐานจะมีจริตอะไรก็ตามสามารถปฏิบัติได้ผลทั้งที่สุดเหมือนกันสำหรับกระสินิกสีอย่างคือโลหิตกระสินกระสินสีแดงปีตกะกระสินกระสินสีเหลืองนีละกระสินกระสินสีเขียวโอทาตกระสินกระสินสีขาว ที่อย่างนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัสมพุทธเจ,จ้าทรงตรัสว่าเหมาะสําหรับท่านที่มีโทสะจริตเท่านั้นคือหมายความว่าเป็นคนโกรธง่ายคนมีอารมณ์โกรธง่ายมีความฉุนเฉียวง่ายปฏิบัติจะสินสีระการนี้เหมาะกับจริตของตนสําหรับวันนี้ก็จะขอนําประสูต์ ที่องค์สมเด็จพระทศพลบรมศาส,สดาชงทรงใช้ชกรรมฐานหมากับจิตโดยเฉพาะในด้านของกสิณมาแนะนำบรรดาท่านพุทธบริษัทตามสมควรกับเวลาความมีอยู่ว่าเมื่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังทรงพระชนอยู่ในสมัยนั้นสาอากาสาวกขององสมเด็จพระบรมครู ซึ่งมีนามว่าพระมาพระสารีบุตรซึ่งเป็นอักสาวกฝ่ายขวาเป็นผู้ทรงปัญญาเลิศก,กว่าบรรดาพระษาวกทั้งหมดในกาลครั้งหนึ่งสาวอักสาวกขององค์สมเด็จพระบรมสุคตมีสัตวทวิหาริกคือมีลูกศิษย์ท่านหนึ่งเข้ามาบวชท่านผู้นั้น ตามพระบาลีถ้าไม่ได้บอกชื่อมันบอกแต่เพียงว่าเป็นลูกชายขอานายช่างทองเป็นคนมีรูปร่างหน้าตาสวยฐานะดีพระสารีบุตรจึงคิดว่าคนหนุ่มอย่างนี้มีรูปร่างหน้าตาสวยฐานะดีอาจจะหนักมาในโลกีวิสัยคือกามคุณ จึงให้ประกรรมฐานที่ปฏิบัติเบื้องต้นได้แก่อสุป,ปรกรรมฐานสำหรับอสุป,ปรกรรมฐานคือการพิจารณาร่างกายทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเป็นของสกปรกตามความเป็นจริงอารมณ์อย่างนี้เป็นเครื่องตัดการมกามากุลห้าคือพอใจในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศเป็นตน้น แ่ได้ว่ากรรมฐานกองนี้ไม่เหมาะกับจริตของพระผู้เป็นพู้เป็นลูกศิษย์คือลูกชายในช่างทองพระสารีบุตรสอนให้เจริญกรรมฐานกองนี้ตลอดพรรษาคือสามเดือนในระหว่างนั้นพระสารีบุตรกับพระพุทธเจา้าไม่ได้จำพรรษาอยู่ร่วมกัน เป็นอันว่าพระโลกชายในช่างทองไม่มีโอกาสจะได้แม้แต่ฌานสมาบัติท่านภาษารีุบทก็คิดว่าพระองค์นี้คงจะไม่ใช่เป็นผู้ที่วิสัยควงเราจะพึงทรมานได้คำว่าทรมานหมายความว่ากลับใจจากอารมณ์ชั่วห,หันเข้ามาหาความดีจะ กลับใจจรก,การมณ์ของจิตที่เป็นปุถิชนให้เป็นผู้ทรงฌานหรือว่าเป็นพระอารียเจา้าพระสาริบุตจะใครก็รู้จักว่ามีปัญญาดีมากนนอกจะองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า,จาแล้วจะมีใครยิ่งไปกว่าพระสาริบดีไม่มีในเมื่อพระสาริบุตรเป็นอรหันต์อากาสาวกฝ่ายขวาเป็นผู้เลิศก,กับคนทั้งหมด อรหันทั้งหมดในด้านปัญญาแล้วก็ยังจะให้กรรมฐานผิดแก่กกุลบุตรผู้เข้ามาบวชในพระพุทธศาสนาหรือเข้ามาศึกษาตอนนี้ท่านผู้ฟังโปรดรับทราบไว้สักนิดหนึ่งป่าเดียวจะคิดว่าพระอรหัน์ขนาดนั้นยังมีความโง่ความจริงคำว่าอารหัน ย่อมตัดกิเลสให้เป็นสมุทเฉตรปบะหารเหมือนกันพระรหันสุขาวิปัสสโกเตวิโชชาลาพิญโยปฏิสัมิทัพปโตแต่แต่ว่าพระอรหันตุทุกท่านจะมีความรอบรู้เท่าพระพุทธเจ้านั้นไม่มีและอีกประการหนึ่งสำหรับคนที่เกิดมาในพระพุทธในเขตนี้ ไม่ใช่ว่าพระอรหันตุกองค์จะสามารถทําคนทุกคนให้เป็นพระอริยเจ้าได้ถึงแม้ว่าท่านผู้นั้นจะมีวัสนาบารมีเป็นพระอริยเจ้าเมื่อคนที่เกิดมานี่แบ่งเป็นสองพวกคือพวกหนึ่งบรรดาพระอรหันตสาวกทั้งหลายสามารถจะทรมานใจกลับใจจากอารมณ์ที่มีกิเลสให้เป็นคนที่หมดจากกิเลสได้นี่พวกหนึ่ง อีกพวกหนึ่งนั้นเป็นวิสัยของพระพุทธเจ้าโดยตรงคนอื่นไม่สามารถจะทำเธอให้เป็นพระอรหันต์ได้ที่เห็นได้ว่าเมือองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสตสดา,าสจะ,สะเสด็จด,ดับขันทศธาตุปรินิพานความจริงองค์สมเด็จพระวิชิตตมารจะปรินิพานในเมืองใหญ่ๆก็ทำได้ แต่องค์สมเด็จพระจอมไตรต้องไปที่กุสิารามหานครทั้งนี้ก็เพราะว่าองค์สมเด็จพระชินนวรตั้งใจไปโปรดปริพาชกท่านหนึ่งซึ่งปริพาชกท่านนี้องค์สมเด็จพระมหามุนีทรงทราบว่านอกจากพระองค์แล้วไม่มีพระระหันองค์ใดสามารถจะทำท่านให้เป็นพระอริยะสาวกได้ นี่ขอได้โปรดทราบโดยย่อไว้เพียงเท่านี้ว่าการฝึกพระกรรมฐานนั้นแ้วสมัยนี้ก็เช่นเดียวกันการฝึกพระกรรมฐานนี้จะต้องเป็นคนที่สืบบำเพ็ญความดีคือบุญบรารมีมาร่วมกันถ้าหากว่าต่างคนต่างพวกต่างหมู่ต่างคณะกรรมในการก่อนเราก็ไม่สามารถจะพูดให้เข้าใจได้เหมือนกัน บางท่านชอบใจพระองค์นี้บางท่านชอบใจพระองค์นั้นบางท่านชอบใจคณะโน,น้นบางท่านชอบใจสำนักนี้ที่ชอบใจคือเข้ามาที่นี่ไม่ชอบใจที่นี่แต่ไปชอบใจที่อื่นก็จงอย่าคิดว่าท่านผู้นั้นเป็นขโง่จงทราบว่านั่นท่านไม่เคยอบรมความดีร่วมมากับคณะของเราในอดีตชาติ มันเป็นเรื่องการอบรมกันมากับคนอื่นจึงได้พูดกันรู้เรื่องกันนี่ขอพูดเรื่องของพระช่างทองเมื่อพระสาสดุบรมาพิจารณาว่ากุลบทพุนนี้คงจะไม่ใช่วิสัยของเราที่จะฝึกฝึกให้เด็ให้เธอทรงฌานเนื้อเป็นพระอเรียจ้าได้ ท่านก็มาพิจารณาว่าเห็นจะเป็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้นที่จะสงเคราะห์เธอได้เมื่อออกพรรษาปวารณาพรรษาแล้วจึงได้พา,า,าเธอไปเฝ้าองค์สมเด็จพระบัณิแก้วไปกราบทูลเหตุที่ึกให้ทรงทราบองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงห้พิจารณาด้วยอำนาจพระพุทธญาณ ก็ทรงทราบว่าสมเด็จพระวิชิตมารสามารถจะฝึกเธอให้ทรงความเป็นพระอาหารหันต์ได้ฉะนั้นพระองค์สมเด็จพระจอมไตรจึงได้มีพระพุุธิการตรัสกับพระสารีบุตรว่าสารีปุตตะโดก่อนสารีคุณระบุตรผู้ใดที่มีความปรารถนาดี มีศรัทธาที่ตถาคตไม่สามารถจะช่วยได้นั้นไม่มีถ้าเช่นนั้นขอสารีบทเธอจงกลับไปได้ปล่อยให้เธออยู่กับตถาคตเมื่อพระสารีบุตรกลับไปแล้วองค์สมเด็จพระบพิตรแก้วทรงทราบว่าลูกชายในช่างทองคนนี้เป็นคนสวยก็จริงแหลแต่ทว่าไม่ใช่คนมีจิตหนักในราคะจริต เออมีจิตหนักมาในโทสะจริตฉันั้นองค์สมเด็จพระธรรมสามิตรียงเลือกพระกรรมฐานที่เหมาะกับใจของเธอคือโลหิตกสินคำว่าโลหิตกสินนี่หมายความเรกสินสีแดงพระพุทธเจ,จ้าจะในทรงนรมิดดอกบัวทองคำขึ้นดอกหนึ่งมีสีแดง แล้วก็ยื่นให้กับพระผุ่นนั้นพระท่านนั้นมารับไปแล้วสมเด็จพระบระทิตแก้วจจนิรงแนะนำว่าเธอจงไปนั่งที่กองทรายหน้าวิหารเอาก้านบัวปักลงกับทรายแล้วก็ลืมตาจำสีแดงให้ใหชัดให้จำได้ แล้วก็หลับตานึกถึงภาพสีแดงแล้วก็ภาวนาคิดว่านี่สีแดงสีแดงสีแดงถ้าภาษาบาลีก็วเราโล,โลหิตะกะสีนังโลหิตะกะสีนังถ้าบังเอิญภาพนี้มันเลือนไปจากใจเธอจึงลืมตายขึ้นมาดูใหม่จำได้ภาพได้ดีแล้วก็หลับตานึกถึงภาพสีแดง ทำอย่างนี้ตลอดไปจงกว่าจิตจะทรงตัวเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทมงประทานคำแนะนำเพียงเท่านี้พระลูกชายในช่างทองก็นำดอกบัวทองคำที่องค์สมเด็จพระจินสีทรงมอบให้แล้วก็นำไปเอาทำทรายเป็นกองมูลขึ้นแล้วก้านดอกบัวปักไป ลืมตายจำภาพสีแดงแล้วก็หลับตานึกถึงภาพสีแดงเมื่อจิตมันเลือนไปภาพหายไปจากความรู้สึกและความจำท่านก็ลืมตายขึ้นมาดูใหม่จำสีแดงของดอกโบจนชัดแล้วก็หลับตานึกถึงภาพสีแดงสลับกันไปสลับกันมาอย่างนี้เพียงครูเดียว ปรากฏว่าภาพสีแดงของดอกโทองคำก็ปรากฏในจิตของท่านชัดท่านลืมท่านหลับตาน,นึกถึงภาพสีแดงเรื่อยๆไปจิตก็เริ่มเป็นสมาธิสูงขึ้นภาพสีแดงนี่ก็หายค่อยๆกลายเป็นสีเหลืองเหลืองอ่อนลงไปทุกทีทุกทีจนทั้งเป็นสีขาวตอนนี้ท่านเรียกว่าอ,อุปจารสมาธิ ต่อไปจากสีขาวก็กลายเป็นสีแพรเปล่าเป็นประกายพลิกจยนึกให้ใหญ่ก็ได้จยนึกให้เล็กก็ได้จะนึกให้อยู่สูงก็ได้จยนึกให้อยู่ต่ำก็ได้ใจของท่านทรงอยู่ในรมณ์นั้นจิตมีความชื่นบานเป็นเอกคตารมกับอุเบขารมคือมาเอกคตารมมาทาวาจิต จับถึงภาพเป็นใบกายพึกนั้นชัดเจนแจม่มใสองคเบคขารมอารมณ์ไม่ยุ่งกับอารมณ์ใดๆจับภาพนั้นโดยเฉพาะอยู่ได้นานพอสมควรเวลานั้นองค์สมเด็จพระพิชิตมานบรมศาสตร์สนาอยู่ในพระมหาวิหาร <c oughs> ทรงพิจารณาด้วยอำนาจพระพุทธญาณ ขาทราบว่าเวลานี้พระลูกชายในช่างทองที่สมเด็จพระผู้มีพระพ่ายเจาให้ใช้กระสินสีแดงเป็นินมิตเวลานี้จิตเธอผ่องใสทรงฌานสีได้แล้วสมเด็จพระบัณฑตแก้วจงทรงพิจารณาต่อไปว่าองค์นี้ถ้าเราไม่ช่วยเธอเพื่อความเป็นพระอริยเจ้า ยิ่ทรงชาญศีได้แล้วแต่ว่าเธอจะสามารถท,ทําจิตของเธอให้ัดกีเลสเป็นสมุทเธตประหารได้หรือไม่สมเด็จพระจอมไตรก็ทรงทราบโดยอำนาจประพุทธญาณว่าถ้าเราไม่ช่วยเธอเธอก็ไม่สามารถจะช่วยตัวเองให้เป็นพระอรหันต์ได้จะได้แต่ทรงชาญโลกียะนั้นองค์สมเด็จพระชินสีอิงทรงช่วย วิธีช่วยก็คือทรงนิรมิตรดอกบัวที่สีแดงมีความแจ่มใสนั้นให้มีสีเศร้าหมองกลายเป็นของเก่าคล้ายๆกับว่าดอกบัวจะแห้งเมื่อเริ่มแห้งลงไปแล้วพระองค์นั้นเมื่อพิจารณาภาพก่าสินชัดพอมีความชื่นใจพอยกับความต้องการ ยังได้ลืมตามมาดูดอกบัวก็ตกใจว่าเอ๊ะดอกบัวนี่เป็นดอกบัวทองคํามีสีแดงเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงให้เราเมื่อมีอาการแจ่มใสนี่ครู่เดียวทันนั้นทำไมันกลายเป็นบัวเก่าไม่ความบัวแห้งไปแล้วคายความสดใส เธอก็พิจารณาถึงภาพนั้นแล้วก็หลับตาตั้งใจจับภาพน,นิมิตจิตทรงตัวแล้วก็พิจารณาต่อไปว่าโอโ๋หนอชีวิตคือร่างกายของคนเราใส่ก็ไี่สภาพเช่นนี้เดิมทีก็มีความผ่องใสต่อไปก็มีการร่วงโรยไปมีความเหือดแห้งไป มีความแก่เข้ามาครอบงำความสวยสดงองามมันก็จะสลายตัวเช่นเดียวกับดอกโบนั้นเธอหลับตาพิจารณาจะมีความชุ่มชื่นใจจิตใจจับอยู่ถึงกฎธรรมดาว่าความสดใสทั้งหลายในโลกนี้ย่อมไม่มีตลอดการตลอดสมัยเมื่อเกิดขึ้นมาแล้วมีความผ่องใสต่อไปมันก็ร่วงโรยแบบนี้ ตอนนั้นองค์สมเด็จพระมหามนีเกี่ยงทรงนิรมิตรให้ดอกบัวแห้งนั้นกลีบหล่นลงไปเหลือแต่ฝักเกสรก็หล่นพระเอานั้นลืมตาขึ้นมาดูอาก็คิดว่าแล้วกันดอกบัวนี่มันจะคู่แห้งเวลานี้กลีบหล่นลงไปเสียแล้วเกสรก็หล่นเหลือแต่ฝัก,แ,กแห้งติดก้านอยู่ ยิ่งได้มาพิจรารณาภาพดอกมักกับร่างกายของคนและสัตว์ก็มีความรู้ด้วยปัญญาว่าในที่สุดร่างกายของคนและสัตว์และวัตถุธาตุทั้งหลายก็มีสภาพเช่นนี้ความแก่เข้ามาถึงแล้วยังไม่พอดียังมีความหงอมเข้ามาถึงอีกจิตใจเธอกาปลงคิดว่าคันห้าคือร่างกายของคนก็ดีของสัตว์ก็ดี หรือว่าวัตถุธาตุทังหลายคนดีไม่เป็นของน่ารักไม่มีความจีรังยั่งยืนไม่มีความถาวรในที่สุดก็จะมีความเศร้าหมองและร่วงโรยไปอย่างนี้จิตคลายจากความรักในระหว่างเพศตอนนี้องค์สมเด็จพระบรมมลกเกียรติเสด้ทรงนิรมิตให้ดอกบ,บุญหักเป็นชิ้นเป็นท่อนเป็นตอนละเอียดลงไปกองกับราย ื่อพระนุกชายในช่างทองลืมตายขึ้นมาดูก็ตกใจว่าโอหนอดอกบัวทองคำมีความแข็งแรงร่วงโรยยังไม่พอยะหักละเอียดลงไปชินนี้ชีวิตติน4ีของเราก็เช่นเดียวกันในร่างกายขาองคนอื่นก็เช่นเดียวกันวัตถุธาตุทั้งหลายเราอื่นในโลกนี้ก็มีสภาพเช่นเดียวกัน เมื่อมีความเกิดขึ้นมาในเบื้องตน้นเมื่อเกิดมาใหม่ๆก้าวก็ไปหาความเจริญเดินทางก็ไปหาความผ่องใสและแข็งแรงเมื่อมีความเติบโตถึงที่สุดเมื่อหมดภารกิจคืออายุแห่งการทรงตัวในความผ่องใสแล้วความเสื่อมก็เข้ามาถึงในที่สุดก็มีความตายเข้ามาถึงอย่างนี้ ถ้าเราจะเอาอารมณ์จิตของเราหนี้มาเกาะตัวเราว่าร่างกายมันจะเป็นดิพ่งสำหรับเราก็ดีมันจะอยู่กับเราตลอดกาลตลอดสมัยก็ดีไม่จะคิดว่าท่านผู้ใดผู้หนึ่งในโลกนี้ที่มีคุณกับเราท่านจะอยู่กับเราตลอดกาลตลอดสมัยก็ดี นึกคิดว่าวัตถุธาตุใดๆที่ถือว่าเป็นสมบัติของเรานี้มันจะอยู่กับเราตลอดการตลอดสมัยก็ดีเป็นอันว่าไม่มีแน่ความรู้สึกของท่านมาคิดว่าเมื่อมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้น,ตนมันก็ต้องมีความแก่คือความร่วงโรยไปตามระยะเวลาการ ในขณะที่ทรงชีวิตอยู่นั้นความบีบขั้นจากโกครคภัยไข้เจ็บมันก็มีเป็นปัจจัยให้เกิดทุกข์แล้วก็ในที่สุดมันก็จะต้องตายไปเหมือนกับดอกโบที่กําลังหักเร่งกลัดเลียติออยู่กับพื้นทรายพิจารณาไปแล้วก็คิดว่าเมื่อเราตายหรือเราไม่ตายทรัพย์สมบัติทั้งหลายหรือว่าคนแลสัตว์ที่รัก ก็จำจะต้องพัดพราาจากกันเมื่อเราไม่ตายก่อนเขาเขาก็ตายก่อนเราทรัพย์สมบัติที่มีอยู่อันนี้แต่หากว่ามันไม่หมดโดยก่อนเราตายเราก็ตายก่อนมันมันไม่จากเราก่อนเราก็จากมันก่อนเป็นอันว่าชีวิตและร่างกายไม่มีความหมายถ้าเรายังพึงต้องการความเกิดอยู่เพียงใด หมายความว่าถ้าจิตใจเรายังรักในรูปสวยในเสียงเพราะในกลิ่นหอมในรสอร่อยในสัมผัสระหว่างเพศหรือว่ามีความต้องการร่างกายของบุคคลใดบุคคลหนึ่งมีความต้องการร่างกายของเราคนดีมีประความประสงค์จะยึดมัน่นถือมั่นในวัตถุธาตุทั้งหลายว่าเป็นสมบัติของเราคนดีอย่างนี้ไม่เป็นประโยชน์ ทั้งนี้พระอะไรเพราะกฎของธรรมดาสามารถจะต้องทำให้พัฒราจากกันร่างกายของเรานี้เดิมเป็นเด็กเราก็เป็นเด็กเล็กต่อมาเป็นเด็กใหญ่เวลานี้เป็นเด็กโตคือเป็นหนุ่มต่อไปความแก่ก็จะเข้ามาครอบงำเราเช่นเดียวกับปู่ย่าตายายบิดามารดาของเราด้านในที่สุดร่างกายก็จะพังไป เป็นนั้นว่าร่างกายใน้หาความจรังอย่างยืนหาความดีไม่ได้ท่านก็นตัดสินใจว่านับ,นบ,บตั้งแต่บัดนี้ต่อไปเราจะไม่ยึดถืออะไรทั้งหมดว่าเป็นเราเป็นของเราร่างกายที่เราใาัยอยู่ก็ดีร่างกายของบุคคลอื่นก็ดีวัตถุธาตุทั้งหลายในโลกนี้ทั้งหมดก็ดีไม่มีอะไรเป็นสาระไม่มีอะไรเป็นต่นสารไม่มีอะไรเป็นที่พึ่ง เราไม่มีความปรารถนาต่อไปเมื่อจิตใจของพระในช่างทองพิจารณาอย่างนี้แล้วสุกครู่เดียวก็ปรากฏว่าท่านกวลบบุอรหัตผลเป็นพระอริยะบุคคลในพระพุทธศาสนาสำหรับวันนี้ที่นำเรื่องราวของพระลูกชายในช่างทองมาเล่าสู่กันฟังเพื่อท่านนันหลายจะได้สดับ จะเอาไปปฏิบ okay? ัต ouais. uh ิสําหรับในคืนพวกนี้จะใช้เกสิงควบกับอริยสัจสําหรับพวกเราจะปฏิบัติต่อไปนี่ขอบรรดาพระโยคาวจรท่านหลายที่สนดับแล้วพระจงทราบว่าธรรมะที่นํามาแนะนํานี้เป็นธรรมะคําสอนขององค์สมเด็จพระบระิตแก้วไม่ใช่ของกรผมขอท่านหลายต้องทำใจเช่นเดียวกับพระนช่างลกชายในช่างทอง แต่เราว่าท่านจะฝึกกระสินกองใดกองหนึ่งก็ได้ตามอัตยาัยถ้าเพื่อความสบายไม่ลำบากไม่ผิดจริตก็จงฝึกในกระสินหกอย่างคือปฐวีกระสินเตโชกระสินวายโยกระสินอาโปกระสินอากาศกระสินอาโลกระสินอย่างนี้ไม่ผิดกจริตท้องตนเพราะเป็นกระสินกลางจะมีผลกัรมดาท่านทั้งหลาย แล้วต่อที่นี่ไปก็บรรดาท่านัทหลายกรุณนาตั้งกายให้ตรงดำบรงจิตให้มันกำหนดนู้รู้ลมให้ใจเข้าใ,ใจออกใช้คำภาวนาและพิจรารณาตามอัทยาิยใสก้นยาวกว่าจนกว่าจะถึงเวลาที่ท่านท่านเห็นว่าสมควรสวัสดี